น้ำตัวไหนครับ
ผมเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ข่าววันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เมื่อกี้มาสอบเกินไป
จุดสี่ครับ
จุดสี่น้ำหนักนี้เราคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลละ
โลกว่า
โลกว่าก็ยังสบายๆเลยนะ ปกติเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีลูกฝันมีพรมีทรัพย์ครับ
อ่า เราเก็บตัวรวมๆกี่วันแล้วเนี่ย
หลังหนึ่ง
นานนะรายการขยับมาเรื่อยๆเนาะแล้ววันนี้มาเจอใครเนี่ย
ครับ เจอกับพลายพยัคฆ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูครับ ก็มีเข่าครับ มี
เข่า
ครับ
สูงยาว
ครับผม
เฮ้ยแต่เราล่าสุดก็แพ้เข่ามา
ครับผม
แพ้ใครมานะ
MAT ครับ
แพ้พี่เมธีมาวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันช็อตมันหมดหรือยังไง
ก็มาช็อตครับ
อ่าช็อต
มาแทนนะครับไม่
เออเพราะว่าพี่เขาก็เข่าเนาะก็มาเร่งปลายๆแล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดีเนี่ย
ครับ ก็ สู้เขาเลยครับ
สู้เข่าฝีมือเหมือนเดิมแต่ก็มีเข่าด้วย
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็มาแก้ตัวเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ไปครับ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
จังหวัดลพบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มือฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเก้าครับ
เราชกมวยมาเรารวมเท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากแฟนมวยด้วยครับ วันนี้มาเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับพอหนึ่งนาทีน้ำต้นไหนครับ
ครับผมพลายพยัคฆ์ ส.สมหมายครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
จุดเก้า
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ประมาณ
สองโล
สองโลกว่า
ก็ถือว่ายังไม่ไม่บีบเท่าไหร่เนาะแต่วันนี้ชกตอนบ่าย
ครับ
เจอใครครับ
ครับ เตือบอ่าเออ
เจอเอ่อเพชรแปดริ้ว
กับไปไปเร็ว
นะเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหมเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูครับ ก็มีครับฝีมือ
ฝีมือนะ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมเป็นฝีมือนะ
อ่าครูบาซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีเยอะครับ
<laughs> เยอะเลย
ครับ
มีพี่ๆช่วยกัน แล้วก็ตัวใหญ่ช่วยกันเก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ครับ เดือนกว่าครับ
แล้ววันนี้เราคุมมากี่โลนะเมื่อกี้สองโล
สองโลกว่าสามโลครับ
นะวันนี้ลดอีกครึ่งโลไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยห้าสิบเก้าหกสิบ
พื้นเพเราเป็นมวย
ไม่ขอครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยแปดสิบสาม
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณหกสิบกว่า
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ